รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณได้สนใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชาเอชาเรามี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่ โอ้ยอากาศร้อนแบบนี้ข้าวของก็ราคาขึ้นหิวข้าวท้องร้องกุ๊ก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 เงินในมือก็มีแค่ไม่กี่บาทเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปหาข้าวกินราคาถูกๆเขาบอกว่าข้าวแกงใต้ที่เนี่ยราคายี่สิบบาทจริงไม่จริงตามมา
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร
หวัดดีค่ะพี่ค่ะข้าวแกงใต้ยี่สิบบาทพูดจริงๆไหม
แร่งจริงแร่งจริง
โอ๊ยทำไมเหมือนกันล่ะ ทำไมหน้าเหมือนกัน
เป็นฝาแฝด
ฝาแฝดค่ะ
อ๋อชื่อครัวตุ๊ดแฝด
กระเตยแฝด
ใช่ค่ะ
มันค่ะแฝด
เป็นสาวฝาแฝด
เป็นสาวใต้ฝาแฝด
โอ้ตรงหนูตกใจเลยคนไหนเป็นมุนินมุตานะ ทุกอย่างยี่สิบ
ใจค่ะ
มีอะไรกินอร่อยอร่อยบางพี่
อ่า มีวันนี้เลือกแกงคั่วปลาดุกค่ะ
แกงคั่วปลาดุกใหญ่ๆเลยนะนี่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 แกงไตปลาอุ้ยใส่น้ำกะทิ
แกงไตปลาปลาต้า ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นสูตรของของจังหวัดอะไร
พัทลุงค่ะ
สาวพัทลุงแล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้แกงส้มเป็นแกงเหลือง
แกงเหลือง
ยอดมะพร้าวกับปลาทับทิมค่ะ
โอ้น่ากินจังเลยแล้วนี่ล่ะ
อันนี้เป็นคั่วกลิ้งค่ะ
แล้วก็คือความนัวความเผ็ดร้อนแบบสาวพัทลุง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาขายข้าวแกงใต้ล่ะ
ตอนแรกอ่ะประมาณประจำด้วยเงินเดือนเราขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็สามร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ตัดสินใจเลยเปิดร้านข้าวแกงใต้ดีกว่าเพราะว่าเราสองคนแล้วก็มีพ่อด้วยอย่างเงี้ยก็ซื้อกินอยู่ทุกวันแล้วไปซื้อร้านอื่นก็
โอ้
ถุงสี่สิบห้าสิบวันหนึ่งก็สามมื้อวันหนึ่งก็สี่ห้าร้อยหกร้อยละ
โอ้
ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านแกงใต้ยี่สิบบาทดีกว่าก็บางที ลูกค้าบางคนเขา ทำงานประจำเงินเดือนน้อยเหมือนเราเงี้ยเราเข้าใจหัวอกเขาว่าแต่ละเดือนกว่าจะเงินเดือนออกน้อยๆอย่างเงี้ยต้องกินอะไรที่ถูกๆแล้วก็อร่อย
ค่ะ อืม แกงหนัง
ส้มกะทิหนางใช่
คือถ้าเกิดเป็นคนใต้มาปุ๊บจะรู้จักเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
ไอ้ตรงหนังนี่ก็คือส่วนส่วนในต้น
ใช่ต้นหยวกกล้วยหยวกกล้วยอ่อนใช่แล้วก็เนื้อหมูสดจะมีรสชาติกลมกล่อมถึงกะทิค่ะหางกะทินะคะ
อ๋อหยวกกล้วย ถ้า อืม ค่ะ ใส่หางกะทิก่อน
ค่ะสามชั้น
ที่ใต้ใต้เขาจะนิยมกันจริงๆอ่ะหนังหัวงัวเขาจะเอาหัวงัว
อ๋อ
แล้วก็ใส่ขมิ้น
เนี่ยมามาดองไว้ก่อนแต่วันนี้เราจะทำเป็นหนังสด
อ๋อ
เป็นหมูค่ะ
อ่าเป็นเป็นหมูดีกว่าเนาะอ่าใส่ขมิ้นลงไป
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียม
เพื่อให้มันสีสันสวยงาม
ให้มันจะเหลืองอะค่ะ
ขึ้นสีเหลือง
นี่คือ
มะขามแคะ
แล้วก็ใส่
อะไรอ่ะ
มะขามแคะ
ส้ม ส้มแขก
ส้มแขก
ใช่ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงอะค่ะ
ใช่
อ๋อหนูเพิ่งเคยเห็นเลยนะของแท้ๆอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะมันจะออกเปรี้ยว
เออ เมนูนี้ต้องรอแบบว่ามีหน้าไหนไหมว่าจะต้องได้กินพิเศษหรือว่าทำไปตลอดทั้งปี
ๆถ้าถ้าที่ใต้อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ เวลาลูกบวชอ่ะเขาจะทำเมนูนี้
ทำไมครับมันเป็นเมนูมงคลเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้เป็นเมนูมงคลนะคะ เป็นเมนูที่อ่าต้นทุนน้อย เพราะว่าหยวกกล้วยที่ใต้อ่ะ ไม่ต้องซื้อ
ฟรี
ตามจากตามเขาตามอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะเขาก็ไปตัดมาแกงเพื่อประหยัดต้นทุนในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อเพราะว่าเวลางานบวชเขาต้องเชิญแขกเยอะ
แล้วก็รส ใช่เชิญแขกเยอะแล้วก็รสชาติต้มหนางนะคะมันจะอร่อยแล้วก็ได้กินกับน้ำพริกอ่ะสุดยอดมาก
โอ้
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าพอเราเอามาขายปุ๊บกรุงเทพต้องซื้ออะเนาะ
ซื้อทุกอย่างค่ะ
หยวกกล้วยราคาเท่าไหร่เวลาซื้อ
หยวกกล้วยอ่ะซื้อ
ที่กรุงเทพเนี่ยกิโลละยี่สิบห้าบาท
แต่ที่
ห้าบาทก็สูงนะ
ใช่
ใช่
แล้วมันไม่ได้ทั้งหมดนะ
มันไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะว่าแม่ค้าเขาจะเอาต้นใหญ่มาเราต้องปอกเปลือกเพื่อเอาที่ข้างในมันอ่อน
มันได้มันอ่อนๆอย่างเดียว อ่อนๆนะคะ
อ๋อเพราะเราเราใช้ทั้งต้นไม่ได้
ใช่
ๆใช่
เราเอาเฉพาะอ่อนๆเวลาเขาขาย
เอ่อข้างใน
ข้างในใช่ค่ะ
ทั้งต้น
ใช่
แสดงว่าเวลาซื้อมาโลนึงนี่จะใช้ได้จริงๆก็ครึ่งโลละมั้งก็ว่า
ได้นิดเดียวกิโลหนึ่งใช่
ไม่ได้ได้เยอะเลยแต่เราก็ต้องซื้อเนาะ
ใช่
ตอนนี้ของมันขึ้นเยอะอย่างเงี้ยคุณส้มโอคุณแตงโมเรายังลังเอาไว้อยู่ที่ยี่สิบบาท
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำไมเราถึงยังลังอยู่เราไม่ขึ้นไปตามราคาค่าของ
เพราะเพราะว่าคิดว่าเอ่อ กำไรอ่ะคือเราได้กิน อย่างเงี้ยเพราะว่ายี่สิบบาทเนี่ย ถามว่ามีกำไรไหมก็มีกำไรแต่ว่ากำไรไม่ได้เยอะ
ยี่สิบบาทเนี่ยเราอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้ค่ะ
เขากำเงินมาร้อยหนึ่งมีทั้งครอบครัว
ใช่
เขากินอิ่มเนี่ยเรามีความสุขเลย
ใช่บางคนมาสองคนอย่างเงี้ยสั่งกับข้าวสองเมนูข้าวคนละจานเขาก็อิ่มแล้วหกสิบบาทเฉลี่ยคนละสามสิบบาท
โอ้ใช่ไหมอืม
แล้วได้กินสองเมนูด้วย
แล้วเราก็ตักเยอะด้วยเราไม่ได้ตัก
ใช่
ใช่ตัก
น้อยอ่ะ
ตักเยอะ
เยอะ
ยี่สิบบาทเมื่อกี้บุโกะเห็นนี่ก็คืออย่างนี้เวลาตักตักอย่างนี้
ใช่
ใช่
เลย
ค่ะ
ไม่ได้ตักเอาใจรายการนะ
ใช่ ไม่ค่ะตักแบบ
ใช่ค่ะ
ตักอย่างนี้เลย
นี้เลยใช่
ใช่
โอ้
ค่ะ
แล้วข้าวเปล่าถ้าเกิดลูกค้าบางคนมาขอ
เขา
ขอเพิ่มอ่ะเราก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะ
ข้าวเพิ่มเราก็ไม่ได้คิดเพิ่ม
เนี่ยน่ารักหรือป่ะ
ใช่
เราเราจะอืม
เพราะเขาอิ่มเราก็สบายใจเราก็อิ่มด้วย
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มีทุนน้อยๆอ่ะเหมือนพวกอ่าซาเล้งเก็บของเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีหนูก็ให้ทานฟรีนะ
โอ้
ใช่ให้ทานฟรีบางทีขวดหลังร้านที่ลูกค้ากินอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ให้เขา
อืม อืม
ค่ะ
คืออะไรที่มันพอช่วยได้ก็ช่วยกันไปเนาะ
ใช่
เสร็จแล้วค่ะ
เอออู้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะ
ชิมรสชาติมันต้องเป็นยังไงจ๊ะแม่แม่
รสชาติมันจะออกหวาน
เปรี้ยวๆหน่อย
เออ เพิ่งเคยกินเหมือนกัน
ค่ะ
รสชาติมันจะหอมกะทิ
ใช่
ๆใช่
กะทิใจกะทิสด
แล้วก็ออกเปรี้ยวๆนิดนึงจริงๆด้วยแต่มีความหอมมันน่าจะออกมาจากหยวกกล้วยแน่เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ มันจะหอมกลิ่นหอม
ใช่
แล้วบุโกะว่านะเมื่อกี้ที่แม่ค้าบอกนะถ้ากินกับน้ำพริกเนี่ย
ใช่
มันต้องเข้ากันมากๆ
ใช่
ใช่
เลยอ่ะ
น้ำพริกที่ร้านอ่ะอร่อยมาก
ใช่ น้ำพริกที่ร้านก็ไอ้ฟรีนะผักก็
พูด เอาเหรอ
ใช่ผักน้ำพริกฟรีค่ะ
ฟรี ผักน้ำฟรีหมดน้ำแข็งก็ฟรีค่ะ
เราก็มีความสุขจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
มะ
ข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครงตำแตงขนมหม้อแกงราคา
เครื่องแกงเอามาจากไหน
เครื่องแกงจากบ้านพี่สาวจะจะเป็นคนทำและส่งมาให้
ไม่
เอาจากพัทลุงเลย
ใช่เพราะว่าพี่สาวที่พัทลุงก็เปิดร้านแกงใต้อยู่เหมือนกันเป็น
เรียกว่าเป็นแกงใต้เข้มข้นสูตรพัทลุงแท้ๆ
ใช่พัทลุงแท้ๆเลย
ใช่ ได้แรงเหรอได้แรงเหรอ
จะประดามาจากพัทลุงนะครับหนึ่งปีมันจะมีครั้งเดียว
เขาเด็ดเรื่องของทอดปลาทอดขมิ้น
ค่ะ
ขมิ้นกับกระเทียมพอเราทอดกรอบอะอร่อยแล้วกินกับแกงเหลืองอะสุดยอดมากพี่
แล้วก็เราก็ใส่เกลือนิดนึง
เห็นสวยขนาดนี้เคยประกวดธิดาช้างมาแล้ว เราเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆกันไหม
ค่ะ
พ่อกับแม่ไม่เคยบ่นเลยไม่เคยว่าเลย
แม่จะสอนเต้นสอนอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
แม่ก็
เออ
ลามเปิดเวทีอะไรอย่างเงี้ยแม่จะพาไปตามลงหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะพาไป พาไปเต้นอย่างเงี้ย
เพิ่งประสบพบเจอเรื่องความรักมาหมาดๆเจอที่ไหน
เจอกันใน TikTok
โอ๊ยตายแล้วทันสมัย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่พ่อมีให้พ่อเป็นทุกอย่างเลย
ไม่เคยว่าไม่เคยบ่นอะไรสักอย่าง
หนูโชคดีที่มีพ่อแบบนี้พ่ออยู่ข้างๆเสมอ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ อาหารปักษ์ใต้ของสาวๆ พัทลุง เขาเด็ดค่ะ วัตถุดิบต่างๆ คือดี น้ำพริกเอ่ยผักเอ่ยครบเครื่องครบรสแกงใต้จริงๆ
Working เนาะ ครับครับครับ ถึงเครื่องแกงใต้มากๆเผ็ดเผ็ด
และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือจำปาดะทอดกรอบ เป็นของทอดหากินยาก แต่ที่นี่ก็สรรหามาทำให้ลูกค้าได้กิน บอกเลยใครมาต้องลอง
จะประดามาจากพัทลุงนะครับหนึ่งปีมันจะมีครั้งเดียวแค่เดือนประมาณเดือนกรกฎาสิงหาประมาณนี้นะคะทุกปีหนูจะวิ่งวิ่งลงไปเองแต่ตอนนี้มาเปิดร้านแล้วก็ไม่ได้วิ่งก็ก็ต้องส่งเคอรี่มาค่ะเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะเลยนะคะมันจะหอมกรอบอร่อยนะคะแป้งมีส่วนผสมมีมะพร้าวมีนมสดมีเนยเหลืองมีน้ำตาลแล้วแล้วก็เป็นแป้งกรอบนิดนึงอะค่ะ
ข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครงตำแตงขนมหม้อแกงราคาไม่แพงรับรอง
จำปาดะต่างจากขนุนก็คือขนุนมันจะเนื้อมันจะกรอบ แต่จำปาดะเนี่ยเนื้อมันจะนิ่มมันจะหวานกว่านิ่มกว่าและมีความหอมกว่า รสชาติมันจะหอมหวานกินตังเม็ดได้เลยเม็ดมันก็กินได้ค่ะ
ร้านเนี้ยเขาเด็ดเรื่องของทอด
ใช่ค่ะ
และเมนูที่ร้านอาหารใต้ต้องมีก็คือปลาทอดขมิ้น
ปลาดุกทอดขมิ้นตัวอย่างใหญ่ขายแค่ตัวละ สี่สิ สิบบาทเท่านั้นเอง คุณพระไปดูกันว่าเขาทำยังไง
เคล็ด
เราต้องใส่
ค่ะ
ลับไปนะ
กระเทียมนะคะกระเทียมบดนะคะ
อ่าใส่กระเทียมลงไปเลย
กระเทียมเยอะๆกระเทียมเวลาทอด
ใช่ค่ะ มันจะหอม
ทอดกรอบเงี้ยหอมอร่อย
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ของใต้ก็คือขมิ้น
แล้วกินกับน้ำแกงเหลือง
ขมิ้นบุโกะชอบมากเลย
ใช่
ใช่
นะเวลาที่เราใส่อะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขมิ้นกับกระเทียมพอเราทอดกรอบอะอร่อยแล้วกินกับ
แล้วก็เราก็ใส่เกลือนิดนึง
อืม
แกงเหลืองอะสุดยอดมากพี่
ใช่ความลับสวรรค์อยู่ตรงนี้แหละเรามาแอบดูตรงนี้เลยนะเวลาที่เขาทำมันต้องมันต้องมีวิธีการทำจริงๆแล้วปกติแล้วเมนูร้านเราเนี่ยก็ทำสับเปลี่ยนหมุนเวียน
ใช่ค่ะ ใช่เปลี่ยนทุกวันเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดสมมติว่ามาปุ๊บรับรองเลยว่า คุณจะไม่เบื่อแน่นอน
ใช่ค่ะ
ร้านนี้
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อ
ปลาทอดขมิ้นแบบนี้นะคะทอดร้อนๆหอมอร่อยทั้งกระเทียมและขมิ้นนะคะถ้าจะให้ดีนะคะทานคู่กับน้ำราดปลาทอดน้ำปลาของเด็กสมบูรณ์รับรองเลยว่าอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
อร่อยแน่นอนค่ะ
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบเด็กสมบูรณ์ น้ำราดปลาทอดน้ำปลา หอมอร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อ เพิ่มรสชาติความอร่อยได้ทุกเมนู ให้หนึ่งกระเช้าค่ะ
เห็นสวยขนาดนี้แน่นอนล่ะเคยประกวดธิดาช้างมาแล้ว
ใช่
หนูเคยประกวด
หนูว่าเป็นกรรมการ
และอีกคนหนึ่งอ่ะ ไว้ไทยแรงเราได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่า
ไม่ได้
เพราะว่าหนูอะ
ไม่ให้คะแนนเลย
ไม่ให้คะแนน
เพื่อนยกให้เก้าสิบเก้าสิบมันเจ็ดหกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เพราะว่าเราเป็นกรรมการ
ใช่
ใช่เดี๋ยว
ถ้าเกิดสมมติ ญาติเราได้ครอบครัวเราได้มันก็เหมือนโกงอะสิ
ใช่ใช่
ใช่
ก็ไม่ให้เลย
ไม่ให้
ว่าเขามีเกณฑ์น้ำหนักไหมตอนที่เขาประกวดเนี่ย
หนึ่งร้อยกิโลขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่า
ด้วยเราที่น้ำหนักร้อยหกสิบแปดอย่างเงี้ยเรา
เราเกินแน่นอน
เกินแน่นอน
ใช่
สบายละด้านมีคนเป็นพี่เป็นกรรมการ
ที่เป็นกรรมการ
ใช่
สมัยก่อนตอนประกวดธิดาช้างน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล
หนูร้อยห้าสิบสอง
หนึ่งร้อยหกสิบแปด
แล้วหนู แล้วลงมาได้ยังไงอ่ะ
ก็ด้วยด้วยที่เราทำกับข้าวทุกวันอย่างเงี้ยด้วยที่เหนื่อยด้วยแล้วก็กินน้อยลงด้วยอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
น้ำหนักก็ลดสามเดือนอ่ะลดไปห้าสิบกิโล
โอ้โห
ตอนนี้เหลือร้อยสิบแปดกิโลละ
ร้อยสิบแปดกิโล
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ
หนูเรือร้อยแปด
ลด้ลดพร้อมกันเลย
ใช่
แสดงว่ามันเหนื่อยแหละ
ใช่
เหนื่อย
พอนอนน้อยพักผ่อนน้อยเราก็กินน้อยด้วยเพราะเราต้อง
ใช่ ใช่
ใช่
บางวันถ้าเกิดวันไหนลูกค้าแบบเยอะมากก็คือเราจะไม่ได้ไม่ได้กินอะไรเลย
เข้ามาจอยข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง ราคา
เราเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆกันไหม
ใช่ใช่
หนูรู้ตั้งแต่ประมาณอนุบาลสองอ่ะ
ก็เหมือนกันแหละบุโกะก็เป็นตั้งแต่เด็กๆ
ใช่เพราะ
ใช่
เลยแล้ว
ว่าที่บ้านพี่สาวทั้งหมดเลย
มีพี่สาวหมดเลย
ใช่แล้วรอบข้างเนี้ยก็คือจะเป็นพี่พี่สาวผู้หญิงหมด
มีมีสองคนเป็นฝาแฝด
เออ
แล้วเราด้วยความที่เราอยู่กับผู้หญิงเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อกับแม่ว่าไงบ้างตอนนั้น
พ่อไม่เคยว่านะคะ
พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ไม่เคยบ่นเลยไม่เคยว่าเลย
เออ
ค่ะ
แม่สนับสนุน
อ่ะ เนี่ยพอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะ
ใช่ แม่จะสอนเต้นมาก่อนอยู่โรงเรียนงานปีใหม่งานอะไรเงี้ยจะสอนเต้นสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
แม่ก็
เออ
รำเปิดเวทีอะไรอย่างเงี้ยแม่จะพาไปประตามโรงหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะพาไป พาไปเต้นอย่างเงี้ย
พ่อจ๋าดูถามหน่อย คุณแตงโมคุณส้มโอนี่เขาเป็นตั้งแต่เด็กๆหรือยัง
เป็นเป็นไปครับ
เป็นตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วตอนที่พ่อรู้ว่าลูกเราเนี่ยที่บอกว่าเขาชอบแบบเนี้ยพ่อว่าไงบ้างตอนนั้น
ก็ไม่ว่าอะไร ลูกชอบอะไรก็ได้ทั้งนั้น
รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาเป็นตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าคอยสนับสนุน
ครับ ไม่ว่า
แล้วเขาก็ทำให้เราภูมิใจจริงๆนะพ่อเนาะมีอะไรอยากจะบอกลูกทั้งสองคนไหม
ได้ได้ ก็บอกว่าเนี่ยไอ้ขยันทำมาหากินอย่างนี้ ไอ้ทำความดีเยอะๆบอกทำอะไรก็ได้เป็นคนดีเนี่ย
อืมเราสองคนล่ะอ่าวันนี้ อยากบอกพ่อว่าไงบ้างอ่ะเริ่มกับคุณก่อน
อยากบอกว่ารักพ่อมากขอบคุณทุกกำลังใจที่พ่อมีให้ เพราะว่าจากวันที่ไม่มีแม่ก็มีพ่ออยู่คนเดียวพ่อให้กำลังใจตลอดพ่อไม่เคยบ่นทุกๆเรื่องเลย
อืม
จะทำอะไรพ่อก็สนับสนุนพ่อก็คอยช่วยเหลือพ่อเนี่ยแหละเป็นกำลังใจให้หนูทุกๆวัน
ค่ะ
พ่อเป็นทุกอย่างเลย
ไม่เคยว่าไม่เคยบ่นอะไรสักอย่าง
หนูโชคดีที่มีพ่อแบบนี้พ่อไม่เคยบ่นหนูเลย พ่อ พ่ออยู่ข้างๆเสมอหันไปในวันที่หนูไม่มีแฟนหรือวันไหนก็หันไปก็มีพ่ออยู่ข้างๆหนูตลอด
ค่ะ
พ่อไม่เคยทิ้งหนูเลย
หลักคำเดียวหลักที่สุด
สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
เจอกันที่ไหน
เจอกันใน TikTok
เข้าไปส่องเขาจังหวัดนั้นคลิปนั้นเขาทำอะไรอยู่
ก็เขาร้องเพลงอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วทันสมัย
คือชอบคนจำม่ำจำม่ำเขาเป็นคนดีด้วยนิสัยดีด้วย
แล้วเวลาไปไหนมาไหนนะอย่างที่บอกว่าเขาไม่อายเลยที่จะไปกับเรา
ไม่อายเราไปเดินตลาดก็จะช่วยถือของอะไรอย่างเนี้ยอยู่ตลอดไม่เคยห่างกัน
อ๋อเอาชนะใจพ่อตาได้ไง คนที่ผ่านไหม
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว เอ ไอ เอส ห้าจี พริกไทยตราไร่ทิพย์
และนอกจากอาหารนะคะที่นี่ยังมีน้ำชาใต้นะคะน้ำชงเอาไว้ง่ายเหอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แก้วละยี่สิบบาทนี่ยี่สิบเหรอเนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะ
จัดจุกๆเลย
ใช่ค่ะ
จุกๆเลย
อ่ะปกติมาชงไว้เยอะไหมคะ
เต็ม
วันหนึ่งสองสองถังเนี้ยค่ะชาใต้จะขายดีเหมือนเราได้ไปกินที่ใต้เลย
อ่า เออเหมือนชาชักอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถามถึงเรื่องราวของความรักกันดีกว่าคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งผิดหวังเรื่องความรัก
ค่ะ
แต่อีกคนนึงเนี่ยนะคะเพิ่งประสบพบเจอเรื่องความรักมาหมาดๆแล้วอันไหนคนไหนคนไหนคนไหนเพิ่งอกหัก
คนนี้ค่ะ
พี่
แตงโม
แตงโมเพิ่งอกหักมาไหนเล่าให้พี่อ้อยพี่ฉอดฟังหน่อยสิคะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงหนู เล่าสิคะ
มันไม่เข้าใจกันนะพี่
อ๋อ
เคยรักรักเขามาหกปีกว่าเกือบเจ็ดปีนะ
เป็นแฟนกันมาหกเจ็ดปี
ใช่หกเจ็ดปีแต่แต่ว่าด้วยความที่เรามาเปิดร้านแกงใต้แล้วความห่างกันอย่างเงี้ย ก็ต่างคนต่างแบบไม่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย พอเวลานานนานไปนานไปอย่างเงี้ย ความห่างอ่ะมันทำให้ห่างไปเลย
อืม
ก็เลยตัดสินใจบอกเลิกกันเลย แต่วันที่บอกเลิกไม่ได้เสียใจนะ
โอ้
ไม่ได้เสียใจไม่ได้ร้องไห้อะไรเลย
โอ้
แค่เราเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วที่ผ่านมาหกปีกว่าๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่ส่วนพี่สโม
เพิ่งเจอกันเกือบปีแล้วค่ะ
เพิ่งเจอกันเกือบปีเจอกันที่ไหน
ใช่ค่ะ เจอกันใน TikTok
โอ๊ยตายแล้วทันสมัยทำไมเราไปส่อง TikTok เขาหรอถึงไปเจอเขาอะ
มันเด้งมาค่ะ
มันเด้งมันมันไม่ได้อยู่ๆมันต้องพี่ต้องไปส่องเขามันถึงเด้งมาเข้าไปส่องเขาจังหวะนั้นคลิปนั้นเขาทำอะไรอยู่
ก็เลยเข้าไปส่อง ก็เลยส่อง ก็เขาร้องเพลงอัดคลิปร้องเพลงเลยก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเราแพ้หนุ่มร้องเพลงลูกทุ่ง่
ใช
ถามหน่อยก่อนจะจีบกันมีปรึกษากันไหมสองคนจะสองสาวเนี่ยปรึกษาไหม
ไม่ไม่เคย
ไม่เคยปรึกษาความรักกัน
ปิด ไม่เคยบอกด้วยนะว่าแอบชอบผู้ชายอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ
ไม่เคยพูดอะไรเนี้ยเพิ่งมาเขาก็เลยมาตัดสินใจมาอยู่นี่ด้วยกันอะไรเนี้ยเขาก็เพิ่งรู้
เจอแฟนเขาครั้งแรกที่มาที่นี่เหมือนกันแต่
แล้วเราถามเขาว่าไงตอนนั้นนะที่เราเจออ่ะ
ก็ไม่ได้ถามก็ยืนดูว่านี่เหรอพี่พี่เขยเราอะไรเงี้ย
อ่านี่เหรอพี่เขยเราแล้วส่วนเราอ่ะเพิ่งอกหักมามาเพิ่งเสียใจมาเรามีเตือนเขาบ้างไหมว่าเฮ้ยเธอผู้ชายสมัยนี้มันไว้ใจยากนะ
ก็มีเตือนว่าอย่ารักให้มาก
เออ
เพราะว่าไม่มีใครรักเราจริงๆเท่ากับตัวเราเอง
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงที่เขาเตือนเรา
ก็ธรรมดาเพราะว่าเราเคยมีบทเรียนประสบการณ์ของความรักมาแล้ว เราก็เรียนรู้ได้
อ๋อ ถึงแม้ว่าจะเจอกันใน TikTok ก็ชวนกันมาหามาทำมาหากินเลย
ใช่ค่ะใช่
วันนี้เขาอยู่ด้วยขอให้เขามาสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ เชิญชื่อคุณอะไรคะนั่งเลยค่ะอ่า
ชื่ออาครับผม
คุณอาคุณอาเป็นคนจังหวัดอะไร
ครับ เป็นคนกระบี่ครับ
เป็นหนุ่มใต้เหมือนกันตอนแรกที่ไปเจอกันใน
ใช่ครับ
TikTok เนี่ยคุยกันเนี่ยเราคุยกันยังไงก่อนตอนแรก
เขาน่าจะเป็นคนทักมาก่อนครับ
อาทักไปก่อน
ใช่
ไปทักเขาว่าไงตอนแรก
ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรแล้วเราแล้วเราว่าไงตอนนั้นอะ
เราก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรครับก็นั่งเล่น
นั่งเล่นร้องเพลงไปเฉยๆ
ร้องร้องเพลงไปเรื่อยๆครับ
ถามหน่อยทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่กับเขาที่กรุงเทพ
คือชอบคนจำม่ำจำม่ำแบบนี้อยู่แล้วอะครับ <laughs> เลี้ยวสายบิวตี้ครับผม <laughs> เขาเป็นคนดีด้วยนิสัยดีด้วย
ชอบเรียวไซบิวตี้เอออยู่แล้ว เป็นคนที่ใส่ดีรู้จักทำมาหากินด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันนี่นานหรือยัง
อ่าก็เกือบเกือบปีแล้วนะครับ
โอ้นานนะเกือบปีนะเราประทับใจในตัวเขา
ใช่ค่ะ คือเขาเป็นคนที่เอาใจเราเก่ง
อ่าเอาใจใส่ว่ากันเถอะ
ใช่ เขาจะดูแลเราดี
อ่า
ค่ะเราไปเดินตลาดเขาจะช่วยถือของอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่คือไม่ว่างานบ้านอะไรเราไม่ต้องใช้เขาเลยเขาจะทำเองหมดเขาจะรู้หน้าที่หมดเลยเราจะแทบไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ อืม ตอนที่เขาพาแฟนมาพ่อเขาบอกเขาว่าไงบ้างตอนที่เขาพาแฟนมาอยู่ด้วย
ก็แล้วแต่ลูก
อืม
พ่อไม่รู้ด้วยไม่ด้วยซ้ำ
พอเขามาเซอร์ไพรส์แล้วเราว่าไงบ้างพ่อ
เขาไม่ว่าอะไรรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
โอ้เห็นไหมพ่อเขารู้อยู่แล้วพ่อบอกเห็นมันคุยโทรศัพท์ทุกวันเลยมันเล่น TikTok ทุกวันเลยมันก็ต้องรู้กันอยู่แล้วล่ะเป็นไงบ้างพ่อคนเนี้ย
เออ ขยันดีขยันดีครับขยันดีครับ
ขยันดีไหม คนที่ผ่านไหม
ผ่าน
เออผ่าน
ทำทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างผ่านนะ
ครับ ครับ
เอาชนะใจพ่อตาได้ไง
<chuckles> ก็ช่วยทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาก็ไม่อยู่เฉยๆอ่ะเขาก็มาพิสูจน์ตัวเองอะเนาะช่วยกันทำมาหากินนั่นนู่นนี่ก็เลยเอาชนะใจได้
ค่ะ
ถูกต้องไหม
พ่อก็ไม่เคยว่าอยู่แล้ว
พ่อก็ไม่ว่าอยู่แล้วเพราะว่าเราชอบใครลูกสาวชอบใครพ่อก็ชอบด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนนะอย่างที่บอกว่าเขาไม่อายเลยที่จะไปกับเรา
ไม่อาย
อยู่กับเราเคียงข้างกับเรา
อยู่ตลอดไม่เคยห่างกัน
เออเนี่ยทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ
มองอนาคตความรักของเราไว้ยังไงบ้างคะ
ส่วนตัวโอเองนะคะก็คือ จะทำทุกวันให้ดีที่สุด จะรักเหมือนรักยังไงวันแรกก็จะรักแบบนั้นไปทุกวันค่ะ
ก็จะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไปนะครับช่วยงานเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
สัญญาแล้วนะ
ครับ
สมัยนี้มันเป็นยุคที่เป็นยุคที่เปิดกว้างแล้วพี่บุโกะร่วมรณรงค์ด้วยนะฮะคุณจะเป็นเพศไหนคุณจะมีสีผิวแบบไหนความรักอะมันมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้ววันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากทั้งอาหารนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับและมาล้วงเรื่องราวความรักของครอบครัวนี้นะกับครัวตุ๊ดแฝดวันนี้บุโกะนะกับรายการตลาดสดพระรามสี่ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณอีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมค่ะสามารถกลับมาติดตามนะฮะรายการตลาดสดพระรามสี่ได้ใหม่นะทุกวันเสาร์สี่โมงสิบห้าทางช่องสามกดเลขสามสิบสามวันนี้เราสิบคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
ะ บ๊ายบาย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่ง
โพลิพัทจัดให้